สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Fit to You กับดิฉันพัทรากันที่มาผู้ดำเนินรายการค่ะ ออกอากาศเป็นประจำทุกวันนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถติดตามรายการของเราได้ค่ะ วันนี้เช่นเคยนะคะ ในช่วงแรก Fit to You ของเรา เรามีแขกรับเชิญอีก 2 ท่านค่ะ ท่านแรกนะคะ เป็นแขกรับเชิญประจำรายการของเราอยู่แล้วไม่มาไม่ได้ค่ะ กับเจ้าของสโลแกนชีวิตที่สดใสเริ่มจากใจที่เบิกบาน และวันนี้นะคะณเมืองนนท์ก็มาพร้อมกับแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านที่จะเข้ามาเล่าเรื่องราวของการใช้ผลิตภัณฑ์กับ New KC Life ว่าการใช้ผลิตภัณฑ์นั้นทำให้สุขภาพร่างกายดีขึ้นอย่างไร กับผู้ใช้จริงตัวจริงเสียงจริงที่เข้ามานั่งพูดคุยกับเราวันนี้ค่ะ นั่นก็คือทางด้านของคุณเต็มสิริหานอินพบกับทั้งสองท่านกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้ก็มาแพ็คคู่กันอีกแล้วนะคะอาจารย์วันนี้
อ่า พบกันเป็นประจำ
ก็เป็นอีกหนึ่งท่าน
ครับ
ที่เป็นตัวจริงเสียงจริงกับการใช้ผลิตภัณฑ์ของ New KC Life
ครับ
โดยเฉพาะ B1 เลยนะคะ
B1 ก็เป็นนางเอกเลยฮะเป็นสินค้าที่เรียกว่าจำหน่ายขายดีมากที่สุด
นางเอกเลย <laughs> ค่ะ
นะตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งของบริษัทนิวเคซีไลท์เลย
อันดับหนึ่ง
ก็ผมเนี่ยเสียงแหบเสียงแห้งเนี่ยนะครับหลายๆคนบอกเอ๊ะไปทำอะไรมาทำไมเสียงหล่อขึ้นหรือเปล่า
<laughs> ค่ะ
ผมเองก็ไปงานฮะไปงานให้ครูน้อยมานะครับหรือคุณสุทธินันท์ปิดนาคหรือในนามครูน้อยปักธงชัยฮะ
โอ้โห ปีหน้าค่ะ โอ้โห
เราไปเปิดสาขาที่ปักธงชัย
เปิดสาขาที่นั่นเลย
เปิดสาขาเลยครับเปิดสาขาเป็นออฟฟิศใหญ่โตตามภาพที่ขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ โอ้โห
เป็นออฟฟิศที่เรามีมาตรฐานมีโรงงานผลิตเก็บโกดังเรื่องของอาหารเสริม
ใหญ่โต เป็นโรงงานผลิตเป็นโกดังเลย
เป็นโกดังแล้วก็เป็นเรื่องของมีสถานที่พร้อม
ค่ะ โอ้โห
ในการเป็นที่รองรับเขาเรียกว่าอีสานเหนือตอนบนตอนล่างเลย
ค่ะ
คือเป็นหน้าด่านสำหรับ กระจายสินค้า
เป็นแหล่งกระจายสินค้าแหล่งใหญ่เลย
เป็น ขับขึ้นไปนู่นเลยภาคอีสานตอนบนตอนล่างเลยคือแถวนั้นหมดเลยนะครับก็เราก็มีการจัดประชุม
โอ้โหปักธงชัย ค่ะ
คนก็มาอยู่ประมาณ200กว่าคนได้200 กว่าก็แน่น
โอ้โหเยอะมากนะคะ
การบรรยายผมก็ซัดเต็มให้เต็มที่นะครับช่วยงานเขาบรรยายเนี่ย 4-5 รอบฮะ
<laughs> ค่ะ
ของเราเนี่ยบรรยายก็คือ Fast Track
ฟาสแท็ก127
127นะครับทำอย่างไรให้ได้3เดือนแสนบวกบวกบวกโอ้โหปรากฏได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมาก
โอ้มีบวกบวกบวกเพิ่ม ค่ะ
ก็พอดีเราก็ไปในงานแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์คุณหมอนาทีรื่นกลิ่นก็ไปด้วยนะครับก็ไปทั้งทีมงานไปให้ความรู้เรื่องของไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เรื่องความรู้เรื่องของผลิตภัณฑ์เรื่องของสินค้า
ค่ะ ไปทั้งที มงานคุณภาพเลย ค่ะ
นะครับการดูแลสุขภาพอย่างไร นะครับจะทำให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
นะครับเสียเงินร้อยเพื่อดูแลดีกว่าเสียเงินแสนเพื่อรักษา อันนี้เราก็มีการไปรณรงค์ไปประชาสัมพันธ์
ใช่ค่ะ
PR นะครับได้รับความตอบรับเป็นอย่างดีครับตลาดคึกคักและพร้อมทั้งเรามีเกษตรไปด้วยไง
อืม โอ้โฮค่ะ
เกษตรนิวเคนาโนไงเป็นเกษตรรุ่นยุคใหม่ของเราเลยที่มีการวิจัยจากนักวิจัยตอนนี้มาจับมือกับเราเลยนะฮะ
นิวเคนาโนค่ะ เกษตรอินทรีย์ค่ะ
มอบสินค้าการผลงานการวิจัยนี้ให้กับบริษัทนิวเคซีไลฟ์เลยครับ
ค่ะ
เขาเรียกสารตัวใหม่เขาเรียกไตเทอร์ปินนะ
อืม
ไตเทอร์ปินคุยหลายรอบแล้วมันเหมือนกับ
จำชื่อนี้ไว้ดีๆนะคะ
ไตเทอร์ปินนะเป็นสารสกัดตัวใหม่ล่าสุดเลยซึ่งมีนวัตกรรมมีโครงสร้างที่ใหญ่มากมีความละเอียดอ่อนในการที่จะปลดปล่อยธาตุสารอาหารช่วยปรับละลายสารอาหารพืชที่ต้องการในระดับเซลล์ของพืชเลย
ไตเทอร์ปิน ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็สำคัญที่สุดมันจะไปแก้ดิน
ค่ะ
แก้เขาเรียกดินเค็มดินเปรี้ยว
โอ้โฮ
นะครับแล้วก็ทนเขาเรียกทนแล้งทนร้อนได้ดีฮะเพราะเมื่อ
ค่ะ ถ้าพูดถึงอย่างที่อาจารย์บอกไปเมื่อกี้ว่าไปเปิดสาขาหลักใหญ่ที่โคราชปักธงชัยเลยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่แรกไหมคะตอนนี้
ครับ อ่ะ ครับ อ่ะ เอาที่แรกไหมฮะจริงๆเรามีอยู่ประมาณหลายที่แล้วครับ
ค่ะ
รวมแล้วเนี่ยประมาณสัก เกือบ10ที่แล้ว
โอ
นะครับที่เราเปิดเป็นสาขาแบบนี้นะครับก็ตอนนี้เราก็ยังจะพัฒนาให้เป็นใหญ่ขึ้นนะครับก็เรามีสาขาเขาเรียกเปิดให้ครบ76จังหวัดนะฮะ
้ ค่ะ อืม โอ้โฮ 76เลย
ก็คือขายตั้งอย่างที่ได้กล่าวไปหลายรอบแล้วเราพยายามจะขายตั้งให้ครบ76จังหวัดเราก็ต้องการตัวแทนจำหน่ายนะครับในจังหวัดนั้นๆเราจะมีการแบ่งแยกเป็นระบบแบบอำเภอ
ค่ะ อำเภอเลย
แล้วก็เป็นระบบแบบจังหวัด
โอ้โฮ
ก็จะมีผลประโยชน์ในการจ่ายผลตอบแทนให้ในการที่ไปคลังสินค้าให้กับด้วยเรามีการสนับสนุนเรื่องของการสนับสนุนด้านของการอบรมการสื่อต่างๆก็เรียกเป็นศูนย์กลางของการกระจายสินค้าแล้วก็ศูนย์ข่าวให้เราด้วย
ค่ะ อืม เป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้าศูนย์ข่าวโอ้โฮ
ครับ เราก็ตอนนี้กำลังจะเปิดทีวีเปิดรายการอีกรายการหนึ่ง
ค่ะ ค่ะชื่อว่า
ชื่อว่ารวยทั่วไทย
รวยทั่วไทยกับณเมืองนนท์หรือเปล่าคะ
ครับ ตัวทั่วไทยนี่จะเป็นแมสเป็นระบบซึ่งอาจจะเป็นการถ่ายทำเรื่องประสบการณ์ผู้ใช้เรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ด้านอาหารเสริมพืชนิวเคนาโนก็จะมีทีมงานของครูน้อยมีทีมงานของหลายๆคน
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ อืม เร็วๆนี้
วันนั้น เร็วๆนี้ฮะ
ค่ะ
แล้ววันนั้นเนี่ยผมไปงานนะไปงานกันก็เจอประสบการณ์ผู้ใช้นะครับก็คือพี่เดินเต็มเนี่ย
ค่ะ อย่างพี่เต็มสิริก็อีกหนึ่งท่าน
พี่เต็มสิริเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็มีประสบการณ์ผู้ใช้บอกอย่างนี้พี่สนใจอย่างนี้เดี๋ยวคุณพี่นะวันพุธเนี่ยเข้ารายการกับผมเลยไปพบกับ
<chuckles> ค่ะ เข้าเลย
ผู้บริโภคนิดนึงไปบอกเขาเลยว่า
ค่ะ
รับประทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแล้วเป็นอย่างไรวันนี้ก็เลยเชิญท่านมาเนี่ยนะครับเดี๋ยวถามสักนิดนึงนะ
ดียังไง ค่ะ พี่เต็มสิริเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งผู้ใช้จริง
ค่ะ
ทำจริงที่ได้เข้ามานั่งกับเราในการพูดคุยในวันนี้นะคะ ก่อนที่จะมาใช้สินค้าของ New KC Life ค่ะต้องถามย้อนกลับไปก่อนว่าก่อนหน้านี้พี่เต็มเองมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องใดคะ
ค่ะ ปัจจุบันก็พี่ก็เป็นอสมเนาะแต่ก็ไม่ค่อยได้ไปตรวจโรคตรวจเช็คร่างกายสักเท่าไหร่นะคะ <laughs> ดูแลคนอื่นแต่ไม่ได้ดูแลตัวเองค่ะ
ค่ะ ดูแลคนอื่นแต่ไม่ได้ดูแลตัวเอง ค่ะ
ค่ะแต่นี้พี่รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเนาะมันจะปวดแบบหน่วงไอไปค่อนข้างมดลูกนะคะ
ค่ะ มดลูกโอ้โฮ
อันนี้ก็เขาก็นัดให้ไปตรวจ
ค่ะ
มะเร็งปากมดลูกนะคะคือแพทย์ใหญ่มาจากกรุงเทพนะคะ
คือคุณหมอนัดให้ไปตรวจมะเร็งปากมดลูกก็คือก่อนหน้านี้พี่เต็มมีความรู้สึกว่าปวดหน่วงๆตรงมดลูกไปหาหมอแล้วก็มัดไปตรวจอีกที
ค่ะ นัดให้ไปตรวจมะเร็งปากมดลูก จ้าปวดค่ะก็คือหากินยาประจำนะคะแต่ยาอะไรซื้อกินอยู่ตามตลาดอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม โอ้โฮค่ะ
ก็พอดีไปตรวจนะคะ พอขึ้นขาหยั่งนี่แหละค่ะขาหยั่งค่ะขึ้นขาหยั่งส่องกล้องเนี่ยค่ะตรวจภายในอะค่ะ
ไปขึ้นขายังค่ะตรวจภายในค่ะ
ก็ไปตรวจด้วยกันนะ15 คน
ค่ะ
หมอบอกว่าเอ๊ะหมอคุยกันบอกว่านี่อันเนี้ยมีเลือดออกด้วยนะ
ของพี่เต็ม
ค่ะของพี่
มีเลือดออก
มีเลือดออกด้วยนะแล้วก็มีติ่งเนื้อด้วย
ค่ะ โอ้
พี่ก็ตกใจเนาะพี่ความรู้สึกคือตกใจพี่สั่นเลยไง
ความรู้สึกแบบตกใจเลย ค่ะ โอ้โฮ
พี่จะสั่นแล้วเนี่ย
ค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะป้าหมอก็บอกอย่างนี้เนาะ
ค่ะๆ
เดี๋ยวหมอเขียนใบส่งให้ป้าเลย
ส่งตัว
ส่งตัวเลยค่ะไปโรง
ไปโรงพยาบาลใหญ่เลย
ค่ะโรงพยาบาล
ค่ะ
ไปโรงพยาบาลใหญ่จังหวัดเลยนะป้านะ
อา
ป้าไปเองได้ไหมเขาก็ถามบอกว่าไปได้ไปได้แต่ป้ารู้สึกเสียใจแล้วแหละ
ค่ะ ใจเสียไปแล้วตอนนั้นโอ้โฮเจอเลือดออกแล้วก็เจอติ่งเนื้อข้างในโอ้โฮค่ะคุณผู้ชม
ใจเสียอะค่ะ ค่ะเจอเลือดออกแล้วมีติ่งเนื้อ แล้วป้าไปพบ แพทย์ให้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ก็ทำใบส่งตัวให้ แต่ป้าก็บอกง่ายๆเลยนะคะป้าไม่มีเงินไงไม่มีเงินที่จะเดินทาง
อืม ค่ะ
ป้าก็รู้สึกเสียใจแต่ก็ไม่เล่าให้สามีที่บ้านฟังค่ะ
ยังไม่คุยกับครอบครัวค่ะ
ยังไม่คุยกับครอบครัวก็พอดีก็
อา
คุณเข็มทองแกจะไปธุระที่บ้าน
ค่ะ
แกก็เลยบอกว่า เป็นอะไรแล้วหน้าไม่ดูไม่ดีเลยป้าจะดูไม่สดใสเลยน้ำตาร่วงเลยค่ะรู้สึกน้ำตาร่วงเลยแกก็บอกว่า
ดูไม่สดใสไม่สดชื่นเลย โอ้โฮ
เนี่ย
ค่ะ
ผมไปที่บริษัทนิวเคซีไลฟ์มาแล้วไอ้ตัวเนี่ยเขาว่าเป็นผู้หญิงดีนะป้า เอาแล้วเอามาให้ป้าลองดูกินดูสิสักกล่องหนึ่งก่อนก็ได้เพราะป้าไม่มีเงินจ่ายนะคุณเข็ม
ค่ะ ทดลองใช้ก่อน
จะทดลองใช้ก่อน
อา
ป้าก็เริ่มกินมาประมาณ สองแผงนะคะเขากล่องนั้นมันมี 2แผงค่ะ
2 แผงกล่องหนึ่งใช่ค่ะคุณผู้ชม
ก็ยังไม่หมดพอ2แผงแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าตัวเรานี่เริ่มจะดีขึ้น
อืม
เราก็เลยว่าวันนี้วันรู้สึกว่าจะว่างแล้วนะ
ค่ะ
ไปหาหมอดูก่อน คือยังไม่ไปอยากจะลองตัวนี้ดูให้จริงๆเลยว่ามันจะเป็นยังไง
อืม ลองดูก่อนว่าเป็นยังไง
จ้ะคือรู้แล้วแหละว่าเราเป็นอะไรคือรู้แล้วเพราะแพทย์เขียนใบสั่งให้แล้วไปก็ขึ้นขยังอย่างว่าเนี่ยค่ะคือแพทย์จ้ะไปตรวจภายในอีกรอบนึง
ค่ะ ไปตรวจภายในอีกรอบหนึ่งนะคะ
ก็หมอคุยกันบอกว่าเอ๊ะป้าไม่เห็นเป็นไรเลย
ค่ะ
หมอที่ไหนเขียนใบสั่งให้ป้า
อ้าวทั้งที่ในใบสั่งว่าเขียนมีเลือดออกมีติ่งเนื้ออยู่ตอนนั้นค่ะ
ป้าก็อ้าว ป้าไปตรวจจริงหรือเปล่า ตรวจจริงก็ป้าจะไปเขียนได้เองหรือใบสั่ง
อาใช่ค่ะ
อันนี้มันไม่มีอะไรเลยนะป้าปกติป้าอายุเท่าไหร่บอก60ปีนี้แหละค่ะ
โอ้โฮ
60 เนี่ยคนที่60ปีเนี่ยเขาจะหมักหมมมากเลยง่ายๆคือเขาจะไม่ค่อยดูแลตัวเองแต่ป้านี่สะอาดไม่มีผังผืดอะไรทำนองนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮสะอาดไม่มีพังผืด
แล้วติ่งเนื้อมันอยู่ตรงไหนแล้วแพทย์ วิจัยมาได้ยังไง
ติ่งเนื้อที่พบก็ไม่เจอ
ค่ะ ค่ะเลือดก็ไม่มีนะป้า
เลือดก็ไม่มี
ค่ะ ป้าสบายใจได้เลยเรื่องมะเร็งป้าไม่ต้องห่วงเขาก็บอกป้าอย่างเงี้ยป้ารู้สึกดีใจป้าดีใจไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เขาหมอถามป้า
โอ้โฮ
หมอ3คนนะคะที่มาดูเพราะว่าจากใบที่ว่า
ค่ะป้า ค่ะ
ใบที่เขียนส่งไปนะค่ะค่ะแพทย์3คนเขาเรียกกันมาดูเลยมาดูตอนที่ส่องกล้องนะคะ
เขียนไว้ โอ้โฮนี่แหละค่ะ
คราวนี้เขาก็วิจัยว่าเอ้ย เขียนมาได้ยังไงเขียนมาได้ยังไงป้าก็ดีใจแล้วแหละรู้สึกว่าดีใจป้าไม่กังวลอะไรนะคะป้าไม่ต้องกังวลอะไรนะคะค่ะค่ะไม่กังวลแล้วค่ะคุณหมอป้าก็ดีใจขึ้นมาเดี๋ยวนั้นเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วป้าไปรอรับป้าไปเปลี่ยนผ้าแล้วก็ไปเขาก็จะเขียนใบ ให้ไปยื่นที่ตะกร้าห้องเบอร์7นะป้าไปรอรับยานะ
รอรับยาทานค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ไปนั่งก็รอนานเนาะได้ยินเสียงประกาศมาจากหน้าเคาน์เตอร์
ค่ะ
บอกว่าคุณป้าเต็มสิริหานอิน
ไปรับยาเหรอคะ
ป้าไม่มียานะคะ
อ้าวไม่มียาด้วยค่ะคุณผู้ชม
เอ้าทำไมไม่มียาเอาเราทำไมถึงไม่ได้ยาป้าก็ไปถาม
เออ แปลกใจไหมคะตอนนั้น ค่ะ
เอ้าคุณหมอป้าทำไมไม่มียาล่ะคะ
ค่ะ
คุณป้าไม่มีใบนัดต่อแล้วก็ไม่มียานะคะป้าไป
อืม
ตามปกติของป้าเลยป้านัดตรวจมะเร็งปากมดลูกปี1ครั้งป้าก็ทำตามนั้นแหละดูแล
ค่ะ
ตัวเองดีจังนะป้า
อืม
ตอนนั้นเลยป้าก็ดีใจเลย <laughs> รีบกลับบ้านเลยยิ้ม
ค่ะโอ้โฮคือแตกต่างจากครั้งแรกที่ไปตรวจแล้วก็มีเลือดข้างในแล้วก็รวมไปถึงมีติ่งเนื้ออยู่ด้วย
<laughs> เอามาเล่าให้ลุงฟังเลยค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะมีเลือด ค่ะ
แต่พอมารับประทานผลิตภัณฑ์
ค่ะ
B1 ปุ๊บโอ้โฮทุกอย่างไม่เจอ
ก่อนที่จะขึ้นขย่างที่จะส่องกล้องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอทำความตกลงให้ก่อนว่า
อืม
ถ้าติ่งเนื้อนี่ต้องตัดออกนะ
ค่ะ
ป้าทำใจนะคะเจ็บหน่อยนะคะ
อืม
ป้าอย่างเงี้ยสั่นอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ต้องตัดอะเพราะหมอ
โอ้โฮ
ค่ะตัดค่ะหมอ เจ็บหน่อยนะคะ
ตอนนั้นทำใจไว้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว หมอก็ดูอ้าวแล้วไม่เห็นมีล่ะ หมอก็บอกว่าไม่มีค่ะ
คือแตกต่างจากที่ครั้งแรกที่ตรวจเลย
ค่ะ
กลับไม่เจออะไรเลย
กลับไม่เจออะไรเลยค่ะ
ยิ่งดีกว่าเดิมอีกโอ้โฮ
ค่ะประมา ณ15วัน
15วันค่ะ
15วัน ค่ะที่ป้ากินแรกๆเลยป้าจะกินค่ะป้าจะทานไป2เม็ด
ในการรับประทาน อาค่ะ
เช้าก่อน หลังอาหารแล้วก็เย็นก่อนนอน
อืมนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เขาดูแล้วเขาจะทานวันละเม็ดแต่ป้า2
ค่ะ 2เลยนะคะ
ป้าก็อยากจะหายเร็วๆอยากจะรู้ผล
ใช่ค่ะ
อยากจะรู้ผลแล้วป้าก็ใช้สบู่ตัวนี้ควบคู่ด้วยค่ะ
ใช้สบู่ Fit2U ควบคู่ไปกับ B1 ด้วยก็ยิ่งได้ผลดีเลยใช่ไหมคะอาจารย์
จากฟิทูยูควบคู่ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็รู้สึก
อานี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างใช่ไหมคะ
ครับ ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
เคสแบบนี้เราเรื่อง B1 เนี่ยเราจำหน่ายมามีการจำหน่ายมาเยอะมากแล้วดี
อืม
นะครับแล้วก็เป็นสินค้าซึ่งได้ประโยชน์สุภาพสตรีด้วยก็ฝากไว้ฮะถ้าสนใจรายละเอียดยังไงก็โทรตามเบอร์หาคุณพี่สริเต็มได้เลยครับ
ค่ะ ฝากไว้เลยนะคะคุณผู้ชม ค่ะ แหมช่วงนี้เวลาเร็วมากเลยนะคะจากการเล่าประสบการณ์ของพี่เต็มสิริไปจะเห็นว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ของ New KC Life โดยเฉพาะ B1 ช่วยในเรื่องของการเสริมสุขภาพร่างกายภายในของคุณสุภาพสตรีได้อย่างดี
ค่ะ ค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะป้าว่าควบคู่ไปด้วยสบู่
ค่ะ ควบคู่ไปกับสบู่เลย
ค่ะค่ะสบู่เลยค่ะ
ค่ะเอาละค่ะถ้าหากคุณผู้ชมสนใจในผลิตภัณฑ์ของ New KC Life นะคะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามตามเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างหรือว่าอยากจะรู้เรื่องราวของพี่เต็มสิริมากกว่านี้ก็โทรเข้ามาสอบถามพี่เต็มสิริตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะและถ้าอยากจะเป็นตัวแทนผลิตภัณฑ์การจำหน่ายต่างๆก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ของพี่เต็มสิริรวมไปถึงอาจารย์ณเมืองนนท์กันได้ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านที่เข้ามาพูดคุยประสบการณ์เกี่ยวกับสุขภาพดีๆกับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สอบถามได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
ช่วงหน้านะคะยังอยู่ต่อกับ Fit to You ค่ะ กับการตอบปัญหาสุขภาพนะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ